ดึงสติอเนกลงจากยานอวกาศมาเดินบนถนนดูชีวิตจริงของคนไทยก่อนดีไหม ก็เห็นบอกมีรัฐมนตรีอเนกใช่ไหม สายใครอะสาย <coughs> สายสุเทพเทือกสุบรรณหรือเปล่านะเห็นบอกว่าอะไรจะไป อะไรยานอวกาศอะไรคนไทยอะโอ้โหเอาธงไทยไปปักนะ เออบางคนก็บอกเพ้อเจ้อบางคนก็บอกเพ้อฝันเอายังไงกันเนี่ย สรุปแล้วยังไงเนี่ยตกลง เนี่ยเขาบอกอะไร ช่วย ดึง อเนกลงจากยานอวกาศด้วย นะจากพี่น้องประชาชนคนไทย ดูได้ไปถึงยานอวกาศแล้วอืม มันอะไรยังไงเนี่ย เออ เออทำไม นักการเมืองไทยเนี่ยมันมีความคิดอะไรแปลกๆจะไปยานอวกาศเลยนะอืม จะไปไกลกันไหมเนี่ยแล้วยังไงเนี่ยจะกลับมายังไงนะไปกันเนี่ยนะ นะสัญญาณนั้นเดินอะไรชัดเจนนะครับ นะอ่าจัดเต็ม มีคนชอบข่มขู่คุกคามอาจารย์อาจารย์กลัวไหมกลัวกลัวมากเลย <laughs> โอ้ยวันๆมีคนมาข่มขู่ผมเนี่ยนะอืมนะครับ ขู่จะแฉจะนั่นจะนี่ ลุงตู่นำครม.เยี่ยมชมสถานีกลางบางซื่อแหมนั่งอารมณ์ดีนั่งเท้าคางเลยนะ นะแมสเมิร์ดก็ไม่ใส่อะด้วยคนอื่นเขาใส่ตัวเองไม่ใส่นะลุง นั่งอารมณ์ดีขึ้น เนี่ยดูเนี่ยดูใน TikTok เนี่ยนะ นำครม.เยี่ยมชม นะอ่านะอารมณ์ดีเลยนะลุงนะ นะ ขอทำงานรับใช้ประชาชนจนตายแหละ อืม แท็กพลันยูฟาดแรง ไล่ไปทำถนนพระรามสองให้เสร็จก่อนค่อยไปดวงจันทร์โอ้โหนี่แกฟาดแรงเลยนะ นะครับ อ่านะ อยู่ดีๆก็อเนกก็จะไปดวงจันทร์ซะแล้ว นะถนนพระรามสองยังไม่เสร็จเลยโอ้ฟังแล้วเป็นไงฮะ ยังไงไงทำทำถนนพระรามสองให้เสร็จก่อนนะคุณแท็กบอก อืม โอ้โหนี่เขาไป ล้อเลียนนะครับ จะไปดวงจันทร์กันหมดแล้วก็ล้อเลียนมีปารีณามีลุงตู่ลุงป้อมขึ้นยานอวกาศไปดวงจันทร์แม่ดูมีใครก็ทำเนี่ย ล้อเลียนอ่าล้อเลียนลุงตู่ลุงป้อมปารีณาไปดวงจันทร์เนี่ย แม่ไปเรื่องเรื่องดวงจันทร์นี่มันฝันเฟื่องจริงๆนะ อืมประเทศเราเนี่ยจะอยู่จะกินไม่ค่อยจะมีเลยต้องกู้เงินเข้ามาอะไรต่างๆเนี่ยนะ เออนะทำไมฝันเฟื่องกันเหลือเกินอ่ะ เอออะไรตาอะไรกันเนี่ยนะอืม นะพี่ศรีไม่เห็นไปตรวจสอบ อ่าพี่ยุทธเลย ปารีณาไปไหนล่ะครับอืมอ่า อืม เออ นะครับ นะก็ดูนะครับดูนะครับระหว่างบินบรรลือฤทธิ์สันทนะเสียโป้ใครจะไปก่อนนะตอนนี้ก็สังคมก็พูดกันเรื่องสองคนนี้แหละครับ เออ นะครับ คนเราเนี่ยเวลาพอมันมีเรื่องอะไรต่างๆไม่ดีเข้ามาเนี่ยมันก็มันก็แย่ลง นะชื่อเสียงบารมีคนติดตามต่างๆมันแย่แล้วพอมันแย่แล้วมันโอกาสจะกลับมายาก ไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องคนดัง นะดูจำได้ในชงในชอนในสมัยก่อนนะคนดังๆหลายคนคนตามเป็นล้านๆนะพอเวลามันเสื่อมนี่ไม่เหลือเลยนะ มันแย่มันตกต่ำอ่ะพอพอสังคมก็รู้ธาตุแท้แล้วอ่ะ มันแย่พวกรับบริจาคกันส่วนใหญ่แย่หมดอ่ะ นะลำบากอ่ะ นะใครที่รับบริจาคก็เลิกซะนะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยครับ อืมเอาลุงตู่ไปดวงจันทร์แล้วไม่ต้องอ่าเอากลับมานะครับอืมอันนี้เขาแซวเล่นนะครับทาง TikTok นะลุงตู่อย่าโกรธนะเขาแซวลุงนะ นะครับตอนนี้คนดูอยู่เท่าไหร่แล้วครับ เจ็ดพัน กว่าคนครับ Facebook สามพันเก้า YouTube สามพันสองร้อย นะฮะ นะก็ เจ็ดพัน กว่าคนครับตอนนี้ เจ็ดพัน กว่า TikTok ก็มีคนดูอยู่ สบายสบายนะครับ นะ อืม อืมมีอะไรที่น่าสนใจนะครับอืมอ๋อพันตำรวจโทพันยินบัญยินนะมีข่าววันนี้ศาลอาญาทุจริตกลางตัดสิน นะ กรณีลักพาตัวพี่ชายผู้พิพากษา แล้วก็ต่อมาก็มีการฆ่าเคออะไรกันเนี่ยนะก็ตัดสินประหารชีวิตแล้วก็ลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิตนะพี่น้องคงทราบนะ อืมนะครับ นะเอ่อ นะครับลงโทษแล้วก็เหลือเหลือตลอดชีวิต นะตลอดชีวิตไม่นานก็ออกครับ นะไม่นานนะประมาณสิบปีก็ออกแล้ว สมัยก่อนก็มีหมอที่ฆ่าหั่นศพเมียนะก็ประมาณสิบปีก็ออกมาแล้ว นะครับนะ อืม นะครับก็ คดีนี้ก็เป็นเรื่องร้ายแรงในวงการกฎหมายนะครับมีการจับตัวพี่ชายผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนไป จะได้ พิพากษาตามใจเราชอบโดนจับได้หลักฐานมัด อืม นะครับ อืมก็ตลอดชีวิตนะ แล้วก็เป็นเป็นเวรเป็นกรรมอ่ะ ก็ไม่เป็นไรแล้วครับก็ว่ากันไป อืม นะครับเนี่ยลงโทษประหารชีวิตแล้วก็ลดโทษนะ นะครับก็ นะก็ดีแล้วครับไม่ต้องถึงขนาดประหารชีวิตแล้วผมเห็นว่าตลอดชีวิตก็พอติดสิบปีก็ออกมาแล้ว แป๊บเดียว นะนี่ก็นะเนี่ยนะครับ นะต้องการให้ผู้พิพากษาตัดสินตามที่ตัวเองต้องการ นะแล้วก็เสร็จแล้วไม่ยอมก็ ฆ่าพี่ชายผู้พิพากษาซึ่งเป็นเรื่องที่โอ้โหน่ากลัวมากอะนะมันไม่น่าเชื่อจะมีเกิดขึ้นในประเทศเราอันนี้เป็นคดีที่อยู่ในความสนใจ นะครับแต่โดยทั่วไปแล้วก็รับสารภาพก็ต้องลดโทษอยู่แล้ว นะครับนะ ก็แค่นั้นนะจะอยู่ในคุกไปอ่ะ อืมสิบปีก็คงออกแล้วมั้ง ถ้าเทียบกับคดีอื่นๆนะโทษประหารโทษอะไรพวกนี้ไม่นานแล้วแป๊บเดียว แต่ละปีก็จะมีการพระราชทานอภัยโทษมีกฤษฎีกามีอะไร อืม อืมนะครับ นะตอนนี้ก็การเลือกเลือกตั้งนายกอบจก็ดูเดือดครับ เจ้าของบ่อนมั่งอะไรต่ออะไรต่างๆนี่ตอนนี้ก็ลงนายกอบจกันหลายคนนะ นะเจ้าของบ่อนนะเจ้าของบ่อนเจ้าของซ่อง นักเลงหัวไม้อันธพาลมาเฟีย นะเจ้ามือหวยเถื่อนเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างพวกขี้โกงทั้งหลายนี่ลงนายกอบจกันเยอะ นะเพราะนั้นก็เลือกคนดีๆนะ แต่ผมอยากจะอยากจะบอกนะอย่าไปเลือกคนเดิมไอ้พวกที่มันแบบคล้ายๆว่าเป็นมานานแล้วอย่าเลือกพวกนี้โกงจนเป็นอาชีพแล้วเลือกคนใหม่ๆฝากไว้ เจ้าของบ่อนเจ้าของซ่องอะไรก็อย่าไปเลือก แล้วก็อย่าลืมนะครับที่ภูเก็ตนะครับเจ้าของบ่อนนะ นะเจ้าของบ่อนภูเก็ตกลางเมืองแล้วก็แถวแถวสามกองอ่ะ นะประชาชนก็รู้หมดแล้วนะระวังนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาเปิดนะเปิดเนี่ยเขาส่งมาให้ผมเปิดทาง Facebook YouTube นี่นะครับเดี๋ยว ผู้กงผู้การต้องรีบไปดูนะเห็นบอกเพิ่งย้ายมาไม่เหรอผู้การภูเก็ตอ่ะ ลองไปดูนะอยู่ตรงไหนอะไรเนี่ย นะผู้กำกับพวกอะไรต่างๆเราไปดูนะครับบ่อนมีจริงนะ คนที่เขาร้องเรียนมานี่ไม่ธรรมดานะ นะอ่า อืม นะครับ วิจารณ์หนักเจ้าหน้าที่มทปิดป้ายไล่ม็อบคณะโจรออกจากไทยอ้างความเห็นส่วนบุคคลเออนะไปบอกคณะจงคณะโจรได้ไงนะคนพวกนี้นะ อืมนะครับ ว่ากันไป มีเรื่องอะไรบ้างอะนะก็มีหลายเรื่องหลายราวนะ เนชั่นทีวีเปิดตัวแปดผู้ประกาศข่าวใหม่ นำทัพโดย ชิปจิตนิยม นะชิปจิตนิยมนะตะพิภูดีเดย์เฟสแรกสิบหก ธันวานี้อืมนะครับก็ดูที่จะได้เรื่องไหมนะ นะนำเสนอข่าวจะเหมือนเดิมไหม เอียงไปทางลุงตู่ตลอดไหมเป็นเชียร์ลุงเหมือนเดิมไหมบิดเบือนไหมอะไรต่างๆเนี่ยคนก็ดูนะครับดูกันต่อไป นะ นะใครจะดูมาเนชั่นก็เดี๋ยวดูไปถ้านำเสนอข่าวดีก็น่าดูแต่ถ้าเกิดเอียงมากก็คงไม่มีใครดูอะนะ นะครับก็ว่ากันไป อืมมีอะไรที่น่าสนใจล่ะครับนะอาจารย์ก็ ดูไปเรื่อยนะ นะดูไปดูไปนะครับใครอยากถามอะไรก็ว่ากันมานะ เรื่องไกลจี้ฟื้นคดีคืนพาสปอร์ตทักษิณอ๋อนะว่ากันไปนะ นะนะว่ากันไปครับ อืม อืม นะครับ พรฮับเข้มลบทิ้งสิบสามล้านคลิปโดนร้องแพร่คลิปโปเด็กอ๋อนะครับ นะนี่ก็เป็นเรื่องคลิปโปคลิปอะไรต่างๆนะ นะนะตอนนี้เขารู้สึกเขาจะห้ามเข้าอ่ะ ห้ามเข้าไปดูอ่ะ คนจะดูต้องใช้ วี พี เอ็น ใช้อะไรเนี่ยนะ นะครับประธานาธิบดีปูตินแสดงความยินดีกับโจไบเดนแล้วนะนะครับ นะนะครับตอนนี้ก็จะได้ประธานาธิบดีคนใหม่ของอเมริกาแล้วลุงโจส่วนลุงทรัมป์เนี่ยไม่ไหวแล้วโหดเหลือเกินอ่ะ แพ้ตั้งนานยังไม่ยอมแพ้เลย ทำไมหน้าหน้าแกเป็นอะไรกันไม่รู้ หน้าแกอดทนเหลือเกินอ่ะ